ตอนนี้ช่อง Slam Underz มีสมัครสมาชิกแล้วนะครับ พร้อมสิทธิพิเศษที่ไม่มากมาย กูเตยทำมูดามูดามูดา 20 บาทต่อเดือน เข้าถึงป้ายสมาชิกและป้ายอีโมจิของกูเตยติงตองไซเฟอร์ กูเตยไม่ทำมูดา 50 บาทต่อเดือน รู้ก่อนใครกับข้อมูลต่างๆในอนาคตที่ผมจะโพสต์แค่กับสมาชิกระดับนี้ขึ้นไปเท่านั้น กูเตยมาสเตอร์ 100 บาทต่อเดือน รับไฟล์ภาพแก๊กและต่างๆ จากผมแบบคุณภาพต้นฉบับที่หาที่ไหนไม่ได้ ทุกครั้งที่มีการอัปเดต และก็กูเตยแกรนด์มาสเตอร์ 300 บาทต่อเดือน รับไปเลยภาพวอลเปเปอร์โทรศัพท์สุดพิเศษทุกเดือนเฉพาะระดับนี้ขึ้นไปเท่านั้น กูเตยในตำนาน 1,500 บาทต่อเดือน สามารถ request เกมใดก็ได้ ยกเว้นเกมออนไลน์นะ ให้ผมเล่น 1 เกมต่อเดือน เอาเปรียบทุกคนขนาดนี้จะรออะไรล่ะครับ รีบสมัครเลย เรามีของสมน้ำหน้าคุณทุกเดือน และในอนาคตที่กำลังจะตามมาอีกไม่มากมาย มาเป็นสมาชิกกูเตยกันเถอะครับ ขอให้ดาบมารแห่งยุคจงสถิตอยู่กับทุกท่าน โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slam Underz วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับตัวละครในซีรีส์ Dragon Ball กันต่อนะฮะ วันนี้ก็จะเป็นคิวของผู้เฒ่าเต่า หรือว่ามูเทนโรชิ จัดได้ว่าเป็นตัวละครที่เทพมาตั้งแต่เปิดตัวอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็เป็นอาจารย์ของใครหลายๆคนเลย สมัยยังหนุ่มนะฮะ ผู้เฒ่าเต่าเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของปรมาจารย์มูไตโตะ แล้วก็เป็นคู่แข่งกับผู้เฒ่านกกระเรียน มีหวานใจที่คอยตามจีบแล้วก็แอบส่องตอนอาบน้ำก็คือฟานฟานนะฮะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแอบส่องอีท่าไหนก็คือไม่เคยเห็นอะไรเลย สงสัยแบบไอ้น้ำมันคงจะแบบหนาเกินไปก็เลยส่องกี่ทีก็ไม่เห็น ซึ่งก็ฟานฟานนะฮะก็โดนผู้เฒ่านกกระเรียนเนี่ยจีบเหมือนกันนะฮะ ก็คือทั้งสองคนเนี่ยคือแข่งกันจีบ แต่สุดท้ายฟานฟานก็เหมือนจะไม่ได้เลือกใครสักคนเลยนะฮะ แต่ถ้าหากว่าพูดถึงผู้ชายที่ฟานฟานชอบเนี่ยก็มีนะฮะ เพราะว่าตอนนั้นโกคูสมัยเด็กเนี่ยย้อนเวลากลับไปไงฮะ ฟานฟานดันแบบรู้สึกเหมือนจะชอบผู้ชายแนวขยันแบบโกคูนี่แหละ บอกว่าโกคูเนี่ยน่ารักดี <laughs> สุดท้ายย้อนแย้งมาก ตามจีบมาตั้งนานไม่มีใครชอบ สุดท้ายมาชอบเด็กแบบโกคูเนี่ยนะ ในตอนยังหนุ่มนะฮะผู้เฒ่าเต่าเนี่ยเป็นคนที่กลัวการต่อสู้เป็นอย่างมากเลยนะฮะ ถ้าหากว่ามีเรื่องเนี่ยก็มักจะฟอร์มแบบโอ๊ยโอ๊ยปวดหลัง เอาไว้สู้กันวันหน้าแล้วกันอะไรแบบนี้นะฮะ ก็คือไม่อยากจะสู้เลย วันๆก็ขี้เกียจฝึกซ้อมนะฮะ เอาแต่ทำเรื่องไร้สาระไปวันๆ นั่นจึงทำให้สมัยยังหนุ่มนะฮะ ผู้เฒ่าเต่าเนี่ยไม่เก่งเลยฮะ ไม่สามารถที่จะสู้ผู้เฒ่านกกระเรียนที่เป็นเพื่อนแบบร่วมสำนักได้ แล้วก็แบบมีหน้ามาโกหกในปัจจุบันด้วยนะว่าผู้เฒ่านกกระเรียนสมัยยังหนุ่มๆกันเนี่ยก็คือกระจอกอะไรเงี้ยสู้ผู้เฒ่าเต่าไม่ได้หรอก ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วนะผู้เฒ่าเต่านี่แหละสู้ไม่ได้เลย แต่เพราะว่าโกคูนะฮะทำการย้อนเวลากลับมาหาในสมัยหนุ่มเนี่ย แล้วก็แบบผู้เฒ่าเต่าเนี่ยได้ซึ้งถึงความแข็งแกร่งของโกคูแล้วก็ความมุมานะในการฝึก จึงทำให้ผู้เฒ่าเต่าในสมัยยังหนุ่มนะฮะมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งเป้าไว้แล้วว่าสักวันเนี่ยจะต้องเก่งกว่าโกคูให้ได้นะฮะและนั่นน่าจะเป็นที่มาของแรงใจในการฝึกฝนให้ตัวเองเก่งขึ้น ถึงแม้ว่าอันนี้จะเป็น ฟิลเลอร์ในอนิเมะก็ตามแต่ผมว่ามันก็ถือว่าเป็นฟิลเลอร์ที่ค่อนข้างที่จะ เข้าเขาดีอยู่เหมือนกันนะว่าทำไมผู้เฒ่าเต่าถึงมีแรงใจอะไรอย่างเงี้ยต่อมาหลังจากที่ออกเดินทางนะฮะผู้เฒ่าเต่าเนี่ยก็เป็นคนแรกเลยที่ได้ปีนหอคอยคารินขึ้นไปฝึกนะเพื่อชิงน้ำวิเศษที่ว่ากันว่าถ้าดื่มแล้วเนี่ยจะเก่งแต่ว่าแท้ที่จริงมันก็แค่น้ำเปล่าดีๆนี่แหละฮะหลังจากขโมยน้ำจากท่านคารินทั้งหมดใช้เวลาร่วม3ปีนะฮะผู้เฒ่าเต่าถึงขโมยมาได้แล้วก็ดื่มมันซะก็นึกว่าตัวเองเก่งขึ้นนั่นแหละแต่แท้ที่จริงแล้วที่ตัวเองเก่งขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าเอาแต่ออกกำลังกายในการชิงน้ำก็เลยเก่งขึ้นไงหลังจากนั้นท่านคารินก็ได้ทำการมอบเมฆสีทองให้เป็นของรางวัลด้วยนะฮะ นั่นจึงมีความเป็นไปได้ว่าณจุดจุดหนึ่งเนี่ยผู้เฒ่าเต่าน่าจะเคยขี่มันได้อาจจะเคยจิตบริสุทธิ์พอจะขี่มันได้ฮะแต่ภายหลังเนี่ยสงสัยความบ้ากามเนี่ยมันขึ้นสมองเยอะเกินไปก็เลยขี่ไม่ได้แล้วในปัจจุบันทำให้แบบงั้นก็ยกให้โกคูเป็นของรางวัลไปก็แล้วกันไม่เอาละไม่ขี่ละยังไงก็ขี่ไม่ได้หลังจากปรมาจารย์มูไตโตะทำการผนึกพิโกโร่ลงในหม้อหุงข้าวแล้วก็ได้ตายลงนะฮะผู้เฒ่าเต่าก็ได้ทุ่มเทฝึกฝนวิชาถึง50ปีในการคิดค้นพลังคลื่นเต่าซึ่งก็เป็นกระบวนท่าหากินของซีรีส์นี้เลยและก็ก่อตั้งสำนักเซียนเต่าขึ้นมามีลูกศิษย์ทั้งหมด2คนได้แก่ปู่โกฮังและก็ราชาปีศาจวัวนะฮะนับแต่นั้นเป็นต้นมาผู้เฒ่าเต่าก็เริ่มที่จะอาศัยอยู่บนเกาะห่างไกลแบบสันโดษสะสมหนังสือโป๊แล้วก็ดูทีวีรายการเต้นแอโรบิกซึ่งผมก็ไม่ได้คิดเลยว่าเฮียแกเนี่ยจะดูเพื่อออกกำลังกายนะฮะโดยมีเต่าทะเลนกอมตะและก็เบบี้กาเมร่าคอยรับใช้นะฮะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้เฒ่าเต่าเนี่ยตั้งใจเลี้ยงหรือเปล่านะฮะเริ่มจากเต่าทะเลเนี่ยก็คือหายหลงทางไปจากบ้านเพราะว่าไปเก็บเห็ดนะนกอมตะเนี่ยก็อาหารเป็นพิษจนตายจึงทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่าปู่แกเนี่ยโหยตั้งใจเลี้ยงหรือว่าปล่อยแบบตามเวรตามกรรมระหว่างนั้นผู้เฒ่าเต่าก็ได้ทานสมุนไพรสวรรค์นะซึ่งเป็นแหล่งที่มาของความอายุยืนไงทานครั้งหนึ่งเนี่ยจะอยู่ได้ไปอีกพันปีแต่ดูเหมือนว่าปู่แกจะทานช้าไปซะหน่อยเพราะว่าตอนที่ทานเนี่ยร่างกายมันก็แก่ไปแล้วสมมุติว่าถ้าหากทานตั้งแต่สมัยยังหนุ่มนะผมว่าแกน่าจะยังรักษากำลังวังชาแล้วก็พลังส่วนใหญ่ไว้ได้อยู่แต่ตอนนี้คือแก่แล้วไงมันก็ได้แค่นั้นนั่นแหละผู้เฒ่าเต่านะฮะจัดได้ว่าเป็นสุดยอดนักสู้คนหนึ่งของโลกและน่าจะเป็นมนุษย์ที่เข้าใกล้พวกเทวดามากที่สุดแล้วนะฮะแม้พลังการต่อสู้ของผู้เฒ่าเต่านั้นณปัจจุบันเนี่ยก็คือจะน้อยกว่าพวกคุริลินแล้วก็แม้แต่ย้ำฉาไปตั้งนานแล้วแต่ก็ทดแทนด้วยวิชาที่หลากหลายเช่นวิชาสะกดจิตนะฮะพลังผนึกอสูรแล้วก็ฝ่ามือสายฟ้าแต่ที่ร้ายกาจที่สุดไม่ใช่วิชานะฮะแต่เป็นประสบการณ์ที่สั่งสมมานานในการอ่านสถานการณ์ผู้เฒ่าเต่านะฮะสามารถที่จะใช้ลูกเล่นและก็พลังที่มีน้อยนิดเนี่ยกำจัดศัตรูที่เก่งกว่ามากๆได้อย่างที่เราเห็นในศึกประชันพลังในเวอร์ชั่นมังงะนะฮะพวกพลายทูเปอร์นั้นแม้ว่าจะมีพลังมากมายกว่าผู้เฒ่าเต่านะฮะแต่ก็ไม่สามารถที่จะสู้ผู้เฒ่าเต่าได้เลยนั่นเพราะว่า พลังนะฮะไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในหลักการของผู้เฒ่าเต่าแต่มันคือการพิชิตตัวเองสำคัญยิ่งกว่าและเพราะว่าหลักการนี้แหละฮะนอกเหนือจากการพึ่งพาพลังอย่างเดียวมันจึงทำให้ผู้เฒ่าเต่านะฮะได้บรรลุเข้าใกล้ขอบเขตของ อัลตร้า อินสติงต์ และเป็นมนุษย์คนแรกเลยนะฮะที่ทำให้บิลุสเนี่ยยังต้องตะลึงและนึกว่าเฮียแกเนี่ยใช้ อัลตร้า อินสติงต์ ได้แล้วแต่น่าเสียดายนะฮะที่วิชานี้ของปู่เนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์พอไงแล้วก็ มันก็ยังมีอีกข้อเสียก็คือจะใช้ตอนแบบสู้กับผู้หญิงก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าเจอผู้หญิงเนี่ยอารมณ์หื่นมันขึ้น พออารมณ์หื่นมันขึ้นเนี่ยวิชานี้มันมีหลักการจากการที่แบบว่าเราใช้จิตสงบในการควบคุมฮะถ้าหากว่าหื่นขึ้นก็คือเป็นอันโมฆะไปเลยใช้ไม่ได้ไม่แน่ว่าในอนาคตอีกสัก500ปีข้างหน้านะฮะผู้เฒ่าเต่าเนี่ยอาจจะเข้าถึง อัลตร้า อินสติงต์ แบบสมบูรณ์แบบโกคูเป็นคนที่2ก็เป็นได้นะฮะเพราะยังไงซะฮะเฮียแกก็ยังมีชีวิตอยู่ได้อีกยืนยาวยิ่งถ้าหากว่าแกปั๊มไอ้สมุนไพรสวรรค์เข้าไปอีกเนี่ยก็คงอยู่ได้อีกสักพันปีต่อไปและในวันที่ถ้าหากว่าทุกๆคนตายไปหมดแล้วจริงๆนะฮะผู้เฒ่าเต่านี่แหละคือฮีโร่คนสุดท้ายนะฮะที่จะคอยปกป้องโลกก็เพราะว่าอายุยืนเพราะฉะนั้นแล้วดราก้อนบอลนะฮะพระเอกที่แท้จริงไม่ใช่โกคูเว้ยแต่เป็นผู้เฒ่าเต่าหรือว่ามูเทนโรชินี่เองก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับผู้เฒ่าเต่าของเราในวันนี้จากที่ได้ยินไปนะครับเราก็จะได้ข้อสรุปว่าผู้เฒ่าเต่าเนี่ยไม่ใช่ผู้ที่มีพรสวรรค์เลยนะฮะแม้แต่น้อยหากเทียบกับโกคูเนี่ยเพราะว่าทุกๆการฝึกฝนเนี่ยถ้าหากเราเอามาเปรียบเทียบกันจะเห็นได้ว่าโกคูเนี่ยทำได้ไวกว่ามากๆยกตัวอย่างเช่นตอนชิงน้ำจากท่านคารินเนี่ยโกคูใช้เวลาเพียง3วันนะฮะแต่ผู้เฒ่าเต่าเนี่ย3ปีพลังคลื่นเต่าเนี่ยผู้เฒ่าเต่าใช้เวลาคิดค้น50ปีนะฮะแต่ไอ้โกคูเนี่ยมันเห็นครั้งเดียวก็คือทำได้เลยจริงๆอย่าว่าแต่พวกโกคูเลยฮะพวกคนอื่นๆในทีมอย่างคูริลินหยำฉาอะไรอย่างเงี้ยก็มีพรสวรรค์มากกว่าผู้เฒ่าเต่าเยอะนะฮะแต่ว่าแม้ว่าปู่แกเนี่ยจะไม่มีพรสวรรค์เลยนะแต่ผู้เฒ่าเต่าเนี่ยเป็นตัวแทนของผู้มีพรแสวงมากๆปู่แกยังแอบฝึกอย่างลับๆเพื่อไม่ให้พลังและความสามารถทิ้งห่างจากลูกศิษย์นะฮะและผลจากการฝึกฝนก็อย่างที่เห็นนะในศึกประชันพลังเนี่ยกลายเป็นคนท้ายๆเลยนะฮะที่ตกเวทีแล้วก็สร้างผลงานได้ดีกว่าลูกศิษย์หลายคนซะอีกแถมยังเป็นคนกระตุ้นให้โกคูในมังงะเนี่ยเข้าสู่ขอบเขตของ อัลตร้า อินสติงต์ ได้อีกด้วยก็เรียกได้ว่าแก่แต่ยังเก๋านะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีฮะ